มองมันแล้ว
มองหมดแล้ว
มองมอง
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวเดินไปแลกก่อนก็แล้วกัน เขาเขาอีมาเจอมองมา เอาไปเอาอะไร
หืม ฮะ
เอาก็ได้ เอาเครื่องผัดเผ็ด สักสามสิบ
มีใส่กล่องเอาไหม
ใส่เป็นถุงแต่ไม่มีตู้เย็นใส่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเอานะ ไม่เครื่องแกง
อืมคือตรงแก ห้องแกเอาไปใส่ตู้เย็นไว้หลายวันก็ไม่เจอ เอาหัวหอมมาเลยยี่สิบด้วย อะไร
ได้ลิ้นแล้ว มาเลย เนี่ย
ไม่เอาเลย
หืม
ไม่เอาไม่เอาดัน
เอาเลย
ฮะ
คุณพี่เอาอะไรคะ
เผื่อจะเอาลิ้นแล้วก็ได้เลยแหละ
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวอะไรเลยไหม
ไม่เอาเลยแล้ว
เนื้ออะไรเอาไหม
เราไม่ค่อยมีเวลาทำ เดี๋ยวไปทำอะไรกิน
หืม
เดี๋ยว
เราไปทำอะไรกิน
น้องเราใส่
ก็ไม่รู้พักถอดเลย ไม่ต้องกับข้าวเลยเลยไม่ทำอะไรเลย
ก็ไม่ซื้อปลา
เอาเลยจ้า
เออ
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เนื้อย่อยนี่ก็ได้
หยิบเลยค่ะคุณพี่ อันนี้ไม่เอาใช่ไหม อร่อยนะเลยเนี่ย เลือกเลยน้องเลือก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  เอาเลยจ้า เอาเอ็นแก้วโลสองร้อยสี่จ้ะ ลองดูกี่บาทปึ๊บ อันนี้สามร้อยสามร้อยสิบสองบาทเอาสามร้อยพอ สามร้อยสิบสองบาทเอาสามร้อยจ้ะ อร่อยนะเอ็นแก้วอ่ะ อันนี้ร้อยเจ็ดเอ้ย
ในครัวก็หกเลยเด้อค่ะพี่น้องครัวเก่าค่ะครัวตั้งแต่แม่ผัวผล ตั้งแต่แม่ผัวเพิ่นยกบ้านให้กระทุบออกครึ่งนึงก็เหลือไว้ครึ่งนึงก็เลยบ่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนาะ ค่ะแกงส้มปลาพงน้ำมื้อนี้นะ ไปสิตักให้เบิ่ง ใต้ท้องปลาพงอะค่ะพี่น้อง อืม แล้วก็หัวมันน้ำค่ะอืม มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหลายหลายค่ะพอดีตู้เย็นบ่มีที่ใส่ค่ะ ตู้เย็นบ่มีบ่อนใส่ เบิ่งควันเต็มบ้าน <laughs> รกเลยเด้อค่ะ พอดีลูกสาวย่างเนื้อน้ำค่ะมื้อนี้ ย่างซี้นน้ำ ไอ้จานใบใหญ่นะลูก
หาไม่เจออะพลาสติกกัน
อยู่ข้างล่างสุดเลยนั่นข้างล่างนะ เออมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ย่างเนื้อล่างลิ้นน้ำ ย่างไอ้โหนก แฟนเพิ่นอยากกินเนาะปีใหม่บ่ได้เฮ็ดก็เลยปีนี้ก็เลยเฮ็ดกิน สวัสดีสุขุสุขคนเด้อค่ะไปกันเด้อ